สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แก้วมังกรแดงหมดแล้วสุกแล้ว ก็จะมาเก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ จากคลิปก่อน ออกดอกเต็มไปหมดเนี่ย คราวนี้เขาแดงกันหมดแล้ว ก็จะมาเก็บให้เพื่อนๆดู ตะกร้าพร้อมแล้ว นี่ ตะกร้าพร้อม กรรไกร โอ้กรรไกร ลืมหยิบกรรไกรมา เดี๋ยวจะไปหยิบกรรไกรก่อน นี่เป็นเพื่อนดูนะเนี่ย อันนี้ที่เขาขึ้นไปบนต้นน้อยนา แล้วก็ที่พื้น นู่นที่พื้นอีก โอ้ลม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  ลมพัดลมพัด จะมาให้เพื่อนๆมาอวดเพื่อนๆดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะค่อยตัด บนต้นแคอีกนะ ต้นแคก็มี แล้วก็นี่ ใจกะว่าจะตัดไปให้ เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะตัดไปทั้งก้านอย่างนี้ เพื่อที่เขาจะได้เอาก้านไปฝังดิน ด้วย ยังไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จไหม น่าจะไม่สำเร็จอ่ะ เพราะว่ามันหนาม มันจะปักมือ ก็เลย น่าจะเป็นว่าตัดลูกของเขาไปให้ดีกว่า เนี่ย อันนี้นี่3 หน่วย 3 หน่วยเลย ก็ ลูกก็โอเคนะ ส่วนมากลูกก็จะใหญ่สมบูรณ์ อันนี้ลูกเดียว ลูกเดียวเขาก็ใหญ่อยู่ แต่ก็จะมีไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์นี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ ไม่สมบูรณ์ก็ มันก็กินก็ไม่อร่อยหรอก ก็ไม่เป็นไร เนี่ยอย่างเงี้ยสมบูรณ์ ถ้าผิวเขาใสๆสมบูรณ์อยู่ ด้านนอกก็เยอะ ด้านนอกก็เยอะนะ แต่ว่าด้านนอกนี่จะเก็บที่หลัง เนี่ย อันนี้กับดิน เลียอยู่กับพื้น เขาก็ เกิดง่ายนะ ก็ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ ปลูกง่าย ตายยาก เพื่อนๆก็ลองเอาไปปลูกดูนะ ก็ไม่ได้เอาใจใส่อะไรมากมายหรอก จับกิ่งก้านของเขาพาดต้นไม้บ้าง เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หัก ก็จะ รกสักหน่อย ก็จะแค่ชั่วคราวพอเขาออกหน่วยออกผล สุกแล้วเราก็ต้องค่อยตัดเขา เอาไปปลูกไปชำตรงที่อื่นนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกัน สวัสดีค่ะ มีตะกร้าพร้อมแล้วค่ะ ทีนี้จะมาเก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราตัดนี้เลย ได้แล้วค่ะ ตัดได้แล้ว ตัดทั้งพวงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้น้องเขาทั้งพวงเลย อุ้ยน้ำ นี้ก็จะไปฝาก ทั้งก้านอย่างนี้เลย เท่ดี เท่มากเลย โอเค8 ชิ้น อยู่บนยอดนู้นอีก โอเค เดี๋ยวไปตัดทางด้านนู้นกัน ตอนนี้จะมาตัดตรงฝั่งบันไดให้ เพื่อนๆดูนะคะ นี่ลูกแรกเลย เหงื่อแตก ก็จะตัดเป็นสามเหลี่ยม เต็มตะกร้าแล้ว ลูกนู้นลูกนู้นลูกเล็ก เต็มตะกร้าแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เอาให้เพื่อนๆดู เต็มตะกร้าแล้วนะคะ คานคุกเข่ามาเลย เต็มตะกร้าเลยนี่ แล้วก็อันที่ตัดทั้งก้านที่จะไปให้เป็น ไปฝากเพื่อนบ้าน อันนั้นก็8ลูก ล้นตะกร้า ยังเหลืออีกนะคะด้านนอกอีก อันนี้เป็นความภูมิใจนะคะของคนที่อยู่กับบ้านเฉยๆไม่มีงานทำ ก็ปลูกต้นไม้ดูเหงื่อแตกเลย <laughs> ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะกับชีวิตที่ ยังอยู่กับโรคระบาดไวรัสโคโรนา โควิด -19 ก็ขอให้ทุกคน มีพลังใจมีพลัง ชีวิตสู้ต่อไปนะคะ อย่า พึ่งถอยอย่าพึ่งท้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความเจริญมีความสุขในชีวิตนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง sao lifestyle นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ